สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี พบกับอาจารย์เจน วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมิถุนนะคะ หรือในชาวราศีเมถุนดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะคะ เป็นช่วงสัปดาห์จันทรุปราคา ทีนี้จะเกิดผลอย่างไรกับดวงชะตาของในชาวเมถุนบ้างนะ ในชาวมิถุนบ้างในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ อะไรที่ต้องระมัดระวังอาจารย์ก็จะเตือน อะไรที่ดีก็จะได้บอกว่าเออเป็นจังหวะที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จึงค่อนข้างที่จะสำคัญกับในชาวราศีมิถุนนะคะ เช่นเดียวกันนะ ในดวงชะตาของในชาวราศีมิถุนนั้น ท่านจะบอกเลยนะคะว่าจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ตรงนี้ไม่ใช่จบหรือเลิกทำ มันก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคาราคาราคาซังมากๆนะคะ มันก็จะ ย้ายใจแล้วก็ อาจจะต้องเดินไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ กับเรื่องราวใหม่ๆในเรื่องของหน้าที่การงาน ตรงนี้อะไรที่ท่านรู้ว่าไม่ใช่นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ ทนอยู่นะคะ หรือว่า ยังทำอยู่ ตอนนี้ท่านจะได้ยั้งคิดอะไรบางอย่าง แล้วก็เดินออกมา เดินออกมาพร้อมที่จะลุยไปสู่ทางเลือกใหม่ เพราะฉะนั้นเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของการงานเนี่ย ท่านอาจจะไม่โอเคหนึ่งในเรื่องของ เงินเดือนนะคะ อยากได้เงินเดือนเพิ่มก็นั่นหมายถึงการต่อสู้เหมือนกัน หรืออยากทำในลักษณะธุรกิจส่วนตัวนะ อยากได้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ การติดต่ออะไรก็แล้วแต่ต้องการดีลต้องการประสบความสำเร็จ แล้วก็ต้องการทำ กิจการใหม่รายได้ใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นในชาวราศีมิถุน ในช่วงสัปดาห์นี้จึงเป็นสัปดาห์ที่คุณจะหันหลังให้กับสิ่งเก่าๆ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เป็นช่วงหนึ่งที่ต้องบอกว่า อันนี้เป็นความรู้สึกที่ในในด้านก้นบึ้งของหัวใจเลยนะ ท่านจะรู้สึก อยากอยู่ใน ในที่พื้นที่ของตนเองเงียบๆ ใช้ความคิดสักพักหนึ่งนะคะ กับการตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือการเริ่มต้นที่จะเดินไปข้างหน้าในเส้นทางที่ ที่คุณเลือก นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้จึงเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงมากๆ แต่ถามบอกดีไหม ดีนั่นหมายถึงการเงินที่คุณรออยู่นะคะ หรือในการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูก นั่นหมายถึงว่าในคนที่เกิดในชาวราศีมิถุนมีโอกาสได้เงินนะคะ ได้เงินฟลุกๆด้วยมีอะไรที่พิเศษหรือได้เงินจากการต่อสู้ บางคนชนะคดีความนะคะ ได้เงินนะคะ ฟ้องแพ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะได้เงินแบบแปลกๆ เงินลับๆนะ แต่ยังไงก็ตามในดวงชะตาเรื่องงานของในชาวราศีเมถุน คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอน ทีนี้ในทิศทางของเรื่องความรัก ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณจะเจอในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ไปพบรักกันโดยบังเอิญ เจอกับคนที่ อ่า ในลักษณะ เดินทางต่างคนต่างเดินทางมีเป้าหมายมาเจอกันนะคะ แล้วก็การความรักครั้งเนี้ยก็เจอคนที่ชอบการเดินทางเหมือนกัน หรือไปอยู่เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบนะคะ คนที่ข้องเกี่ยวกับ ในเรื่องของข้าราชการ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของทหาร หรือแม้กระทั่งว่า มีการวางแผน เรื่องที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ตรงนี้ก็ส่งผลในชาวราศีมิถุน แต่ถึงอย่างไรที่โอกาสมันมารอบตัวเลย คุณจะรู้สึกคลุมเครือ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจคือเนี่ยแหละคือความมืดมัวเมาของแสงของความมืดของจันทรุปราคา ที่มันจะเกิดขึ้นทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นไม่ได้มั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วก็วางแผนดวงชะตาของท่าน เพราะมีเกณฑ์จังหวะที่คุณจะได้เงิน ต่อยอดธุรกิจก็มีความประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไปคลี่คลายปมเก่าในอดีต ทำให้คุณนั้นยิ่ง เฉิดฉายยิ่งดูดีขึ้นนะคะ งามสง่า แล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก คนที่มีความรักก็จะมีคนที่แบบ อ่า เที่ยวไร้เที่ยวขื่อในการที่มาหาคุณนะคะ หรือคุณไม่ติดต่อไปเขาก็จะรู้สึกกระวนกระวาย ตรงนี้ก็จะ มีคนมาหลงรักคุณค่อนข้างนะคะ เห็นได้ชัดเลย หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้ามุมดวงเนี่ยมันทำจุดเปลี่ยน คุณไปหลงเขามากมายก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรู้ตัว รู้ตัวให้มากที่สุด เพราะว่าในชาวมิถุนจัดว่าเป็นราศีที่ดวงดีในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาของในชาวราศีมิถุน อาจารย์ก็จะบอกว่า ให้คุณหนึ่งไหว้ในเรื่องของแม่ย่านางรถ เพราะว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางค่อนข้าง บ่อยนะคะ มีโชคในเรื่องของการเดินทาง เดี๋ยวย้อนไปดูช่วงคลิปแนะมูบูชานะคะ อาจารย์ได้ อัดไว้ในเรื่องของการไหว้แม่ย่านางรถทำยังไงใช้อะไรแบบสั้นๆง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นในชาวเมถุน มองในเรื่องของการมีรถใหม่ทำสินเชื่ออะไรต่างๆก็โอเคนะคะ มีโอกาสที่จะผ่านสูงแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี อันนี้ก็จะเป็นเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งการเดินทางด้วย จะโดดเด่นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะทีนี้จากที่มีรายได้ประจำอยู่แล้ว มีงานอยู่แล้วนะคะ คุณจะมีสติในเรื่องของการคิดอ่าน การทำงาน การหาเงินเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจของคุณมีการ ต่อยอดในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะเวลาที่คุณสู้ได้นะคะ แล้วก็จากก่อนหน้านี้คือไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่กล้าที่จะเดินออกมา แต่ตอนนี้คุณกล้าที่จะหันหลังให้เลย เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันคาราคาซังอยู่นาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน เรื่องการงาน เรื่องความรัก คุณจะตัดสินใจได้ว่าจะเดินออกมานะคะ เพื่อเริ่มต้นในจุดของตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือยอมจำนน ถ้ายอมจำนนเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการต่อสู้เกิด เกิดขึ้น แต่ถามว่าต่อสู้เรียกร้องนะคะ หรืออ่า อ่า ในเรื่องของ ความถูกต้องอะไรต่างๆ ก็ถามว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ทำได้ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ นักแสดงหรือการที่ อ่า นางแบบหรือการเปิดตัวสินค้าใหม่ ก็ยังเป็นพื้นที่ของ การต่อยอดที่คุณสามารถที่จะทำได้ เริ่มต้นทำได้ในธุรกิจของออนไลน์ หรือ ทำออนไลน์แล้วในลักษณะที่เงียบไม่ค่อยดี คุณก็จะใช้ในลักษณะที่มีสมาธิมากๆนะคะ แล้วรู้ว่าจะต้องทำยังไง ในความนิ่งที่สุดเราจะเจอคำตอบอะไรกับชีวิต เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อู้ฟู่ในเรื่องของการเงินของในชาวราศีมิถุนนะคะ เพราะฉะนั้นดวงถ้าเปิดนะคะ ดวงเปิดนะคะ ก็คือในชาวราศีมิถุนดวงดีมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกมิถุนไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างก็ลองพิจารณาเอานะคะ ในเรื่องของจบ กับสถานการณ์เก่าๆ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ โอกาสที่ดีมีความสุขขึ้นนี่ก็เป็นทางเลือกใหม่ที่มีความสุขขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมิถุนก็จะได้รับสิ่งที่มีความสุขแล้วก็ต่อยอดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมองตรงจุดดีที่เราได้รับนะคะ แล้วก็พิมพ์เรื่องราวดีๆของในชาวมิถุนไว้นะคะ ในช่องทางนี้เนาะอืม ฝากประมาณนี้ในดวงของในชาวราศีมิถุนนะคะ ส่วนลูกศิษย์ของอาจารย์แล้วก็ เอฟ ซี เดี๋ยวอาจารย์น่าเดี๋ยวอาจารย์จะวางฤกษ์ในการทำพิธีจุดเทียนช่วง จันทรุปราคานะคะ เพื่อเป็นการเสริมในแรงของคาดนั้นทำให้เรานั้นมีความโชคดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะอืม ฝากประมาณนี้สำหรับในชาวราศีเมถุนนะคะ